เอาเลยครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo กับผม nutserx นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นกิจกรรมใหม่ให้ดูกันนะครับสำหรับกิจกรรม Pirate นั่นเองนะหรือว่ากิจกรรมสล็อตโจรสลัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมนะครับจะได้อะไรสำหรับกิจกรรมนี้และคุ้มไหมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ใครที่กำลังที่จะเล่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Cabal Infinite Combo หรือว่า Cabal M ราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ร้าน Stera Go Plus ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูผมขอฝากโปรแกรมจำลองการเล่นเปิด auto ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบสบายๆ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟกับโปรแกรม ยู จี Phone นั่นเองนะครับใครอยากจะเปิดบอทเกมมือถือ ก็สามารถที่จะใช้บริการ ยู จี Phone Pack G วี ไอ พี ได้นั่นเองนะครับไปดูกันเลย สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Cabal Ultimate Combo นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาให้ดูกันนะครับว่าผมนะครับจะได้อะไรกับกิจกรรมนี้หรือไม่นะครับ แล้วก็จะคุ้มไหมในมุมมองผมเองแล้วก็เดี๋ยวจะมาซื้อในส่วนของแพ็คจำกัดหรือว่าแพ็คกิจกรรม เอริโอนิวด้วยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Ultimate Combo นะครับผมมี Wallet Point อยู่ทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบ Wallet Point นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งเติมไปประมาณ เจ็ดแปดหมื่น Wallet Point นั่นเองนะก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้สัก สามพัน ถึง สี่พัน บาทแล้วกันนะครับ ว่าผมจะได้อะไรไหมสำหรับในส่วนของ Pirate of the Caribbean เอ้ยไม่ใช่นะครับ กิจกรรม Pirate นั่นเองนะหรือกิจกรรมตู้สุ่มโจรสลัดนั่นเองนะอ่ะมาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับส่วนแรกนะครับ อันนี้ผมได้ทำการลอง test เปิดไปแล้วนะครับ ก็มี เหรียญ Pirate นะครับทั้งหมดอยู่ที่ สิบสอง เหรียญมันสามารถที่จะทำการแลกในส่วนของพวกของต่างๆในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเก็บครบ สองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับแลก Force Gem แพ็กเกจได้นะครับ หนึ่งแสน Force Gem กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องสมบัติบ้างนะครับอันนี้คือห้องสมบัติเนาะใครที่ทำการสุ่มนะครับแล้วได้กุญแจตรงนี้มานะครับมันสามารถที่จะมาเล่นในห้องสมบัติได้ซึ่งในห้องสมบัติเนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วยของที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ได้กุญแจแล้วก็อย่าลืมมาใช้ในส่วนของกุญแจในห้องสมบัติตรงนี้ด้วยนะครับและก็นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของนักล่าดวงดีนะครับมันจะมีบอกอยู่ว่าใครได้อะไรไปบ้างก็นี่เลยนะครับมีคนได้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะนะฮะนี่คือได้สองอันติดเลยนะแล้วก็ได้ในส่วนของนี้ด้วยนะครับ Gift Costume นะฮะอันนี้คือได้ costume ชุดโจรสลัดด้วยคือในส่วนของของรางวัลนี้ก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูของผมกันบ้างนะครับว่าจะดวงดีไหมนะครับสำหรับตู้นี้เนาะมันมีในส่วนของนี่เลยนะครับ Arcana of Guardian Love นะครับ ก็จะบวกแปดให้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ถามว่าคุ้มไหมผมก็รู้สึกว่าโอเคนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ ปั๊มก็มีแล้วก็ยังมีในส่วนของ Buy Score Magic Skill Amp ด้วยนะครับในส่วนของระดับ High เนาะอ่ะผมขออนุญาตสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับสิบครั้งเราจะได้รับในส่วนของสามครั้งฟรีนั่นเองนะครับไปดูกันเลย อ่า ก็ไม่ได้เลยเลยครับตอนนี้ได้แค่ในส่วนของกุญแจมาสองอันนะครับสิบครั้งอ่ะกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้ใหม่แล้วเนี่ยเห็นปะมันจะเป็น Arcana of Chaos นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของใบ Sword Amp แล้วนะฮะอ่ะผมกดไปเลยแล้วกัน คือออกของดีนะครับ โอ้โห random นะฮะอันนี้อ่ะโอเคนะครับรอบนี้เราได้รอบนี้นะครับเรามีในส่วนของ Costume Pirate ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Arcana of Guardian บวกแปดนะครับไป อึด ไป โอ้ยกุญแจสามครั้งครับอันนี้ ไป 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 โอ้โหไป เกลี้ยงแล้วครับ โอ้ไม่ออกเลยอะ อีกครั้งนึงไป โอเคก็ เราได้ในส่วนของกุญแจมาทั้งหมดสิบสี่อันนะครับแล้วก็ของในตู้มันไม่ออกเลยเว้ยทุกคน <laughs> มันออกแต่ Pirate Key นะครับมันให้เราไปสุ่ม Pirate Key ครั้งหนึ่งนะก็สุ่ม Pirate Key ครั้งละเจ็ดร้อยเก้าสิบนะโอ้โหก็เอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้คือเรามีอยู่ทั้งหมดประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะตอนนี้ผมกดไปทั้งหมด สามหมื่น แล้วนะครับก็ประมาณ สามพัน บาทแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดในส่วนของตู้สล็อตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการหมุน ห้องสมบัตินั่นเองนะครับก็จะมีประกอบไปด้วย ก็จะประกอบไปของ ก็จะประกอบด้วยของรางวัลตามนี้เลยเนี่ยอ่ะไปหมุนรอบแรก โอเคครับได้ Force Gem มา เจ็ดพัน หมุนรอบที่สอง ได้ในส่วนของ Sky Slot in Sky Slot Converter นั่นเองนะครับไปครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก โห เจ็ด แปด เก้า สิบได้แต่ scroll นะ เอ็ด โอ้โหไม่ออกเลยทุกคน ได้แต่รอนได้แต่ random นะ ก็โอเคนะครับ <laughs> ก็ผ่านไปไวมากๆนะ ไม่ถึงประมาณสักห้านาทีเลยนะเนี่ย อันนี้คือเราใช้ wallet point ไปแล้วนะ เยอะมากนะครับ ก็ใช้ไปเยอะมากของที่เราได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็นี่แล้วก็นี่เลยนะสนิแล้วก็นี่เลยนะครับ ในส่วนของร้านค้าโจรสลัดนะ ผมได้ในส่วนของเหรียญ Pirate ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ ก็เราสามารถแลกอะไรได้ไหมหรอ เราก็สามารถแลกในส่วนของ Happy Birthday Link ได้ แลกในส่วนของพวกใบ scroll random ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแลกอะไรนะครับนอกจากยาที่รู้สึกว่าเออนะ น่าจะโอเคที่สุดแล้วล่ะนะครับ แล้วก็นี่เลยครับดวงดีนะ ไม่มีชื่อผมเลยนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นแบบสุลต่านที่เขาเปิดกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็กิจกรรม Pirate เนาะใครที่แบบว่าเคยเล่นก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ น่าจะรู้สรรพคุณเขาอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างยากนะครับ ก็เมื่อกี้รอบหนึ่งนะครับ ประมาณสัก สาม สามพัน สามพันเก้าร้อยบาท สามพันเก้าร้อย wallet เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เปิดไปทั้งหมด สิบ กว่ารอบนะครับ ก็ไม่ได้เลยเลยนะครับอ่ะและที่สำคัญนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับล่าสุดนะ ในส่วนของร้านค้าก็มีแพ็กเกจต่างๆเข้ามาด้วยสำหรับก็สำหรับหัวข้อจำกัดเวลานะครับ ในส่วนของแพ็คเล ในส่วนของแพ็คเอลิโอเนลในส่วนของแพ็คเอลิโอเนลนะครับ ก็ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point นะครับ แล้วก็แพ็คสนับสนุนเดือน สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆ เพราะว่ามันได้ในส่วนของ dungeon ด้วย ก็อย่าลืมมาซื้อด้วยอ่ะ อันนี้ผมซื้อแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือนี่เลยนะครับ แพ็คนี้นะครับ เอาไว้ช่วยในการลงดันนั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแพ็กเกจต่างๆนะครับ อันนี้เราสามารถซื้อได้อีกนะครับ แต่จำไม่ได้ว่าซื้อได้เท่าไหร่ แล้วก็แพ็คต่อไปก็ในแล้วก็ในส่วนของแพ็คแล้วก็ในส่วนของแพ็ค buff นะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ Force Gem นะครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้เราทำการ ใช้ในส่วนของ Force Gem ซื้อนะฮะเราจะได้ Force Gem ประมาณ ห้าแสนบวกอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ ก็จะได้ประมาณ เกือบ หกแสน Force Gem นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างสำหรับกิจกรรม Pirate เมื่อกี้นะที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ย มันได้อะไรไหมนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้อ่ะไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปเล่นกิจกรรมมานั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรม Pirate เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ Forge Gem ที่เราได้มันได้เท่าไหร่นะครับและก็และถ้าเกิดเอาในส่วนของ Wallet Point ไปซื้อเนี่ยนะครับ มันจะได้เยอะกว่าในส่วนของ Forge Gem ไหมนะฮะก็ Forge Gem เนี่ยผมได้มาไม่น่าจะถึง ห้าแสน นะครับ น่าจะประมาณแบบแสนนิดๆหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยกดไปที่ Inbox แล้วก็ในส่วนของ Class นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ ที่ผมได้มาเนาะ อันนี้ผมยังไม่รับแล้วกันนะครับ ในส่วนของ dungeon นะครับ ยังไม่รับยังไม่รับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ผมขอรับไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทหารนะครับเอเลียเนลแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม พี Potion เอช พี Potion แล้วก็ Forge Gem นะครับ อันนี้เราได้ หมื่นสองพัน Forge Gem นะครับ Fury ก็อัพไปด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ได้ในส่วนของ Forge Gem นะครับอันนี้เราได้ทั้งหมด เจ็ดพัน dungeon อันนี้ขอรับไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ dungeon เจ็ดสิบ ได้ในส่วนของ Weapon Option Score High Random นะครับ ก็รับไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Random Score High เหมือนกัน รับไปเลย อันนี้เหมือนกัน แล้วก็ในนี้นะครับ Forge Gem ได้มาหมื่นหนึ่งอันนี้ Forge Gem ได้มา เจ็ดพัน อันนี้ Forge Gem ได้มา เจ็ดพันนะครับ และในส่วนของพวกเจาะต่างๆนะครับ ก็เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ได้มา เจ็ดพัน อันนี้ได้มา เจ็ดพัน อันนี้ได้มา เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น scroll นะครับ ระดับ High Random ทั้งนั้นเลย ไม่รู้นะ จะเอามาทำอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ จะเป็น เอช พี เอ็ม พี Potion ซะมากกว่าหมดแล้วนะครับอ่ะผมรับไปส่วนในส่วนของ เอช พี ไปก่อนแล้วกัน และก็ เอส พี นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมได้มานะฮะ ก็จะมี Forge Gem หมื่นสอง เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน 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 หนึ่งหมื่น แล้วก็ เจ็ดพัน นะครับ ซึ่งของที่ได้มาผมบอกได้เลยว่าแม่งสำหรับผมแล้วผมคิดว่าไม่คุ้มอ่ะ เออ กับเงินที่เสียไปนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปิดทหารแล้วนะครับสำหรับเอลิโอเนลนะครับ ก็เอาไว้ใช้ลงดันต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะไปลองทดสอบนะครับ หรือว่าใครทดสอบแล้วเนี่ยมีโชคดียังไง หรือว่าได้อะไรดีๆ ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวเก็บสำหรับวันนี้ผมรีวิวกิจกรรม Pirate ให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับเผื่อใครโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีดัดไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ Pirate เวนไปแล้ว